สวัสดีค่ะ มาพยากรณ์เรื่องชาวราศีนะคะของเดือนมีนาคม 2566 นะคะ ชาวราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 14 เมษายน นะคะก็คือเป็นชาวราศีมีนนี่แหละ นะคะ ในเดือนนี้จะมีดาวย้าย หลายดวงเลยเห็นไหมฮะจะมีดาวใหญ่ๆก็คือดาวพระเสาร์กับดาวมฤตยูนี่แหละนะคะ ดาวเสาร์เนี่ย กับดาวมฤตยูเนี่ย ตามหลักโหราศาสตร์เขาถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ นะคะดาวเสาร์เขาอยู่ในราศีมังกรมา2 ปีครึ่ง พอวันที่1เดือนนี้มีนาคมเขาย้ายเข้ามาราศีกุมละเขาก็จะอยู่อีก2 ปีครึ่งนะคะ ก็จะมีผลกับดวงชะตาของชาวราศีนี่แหละ นะคะที่เขาบอกว่าโทษทุกข์ไทยเสา เห็นไหมฮะเขาเป็นดาวบาปเคราะห์เขาเป็นดาวแบบ ให้ความทุกข์เขาเรียกเป็นดาวให้ความทุกข์ ดาวเสาร์เนี่ยตามหลักในโหราศาสตร์ก็จะเป็นดาว ธาตุไฟไฟถ่านที่เขาเรียกว่าไฟสุมขอนนี่เองนะคะเรามีความทุกข์เวลามีความเก็บกดหรือทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องใช้ระยะเวลายาวที่เขาบอกว่าโทษทุกข์ไทยเสาใช่ไหมดาวเสาร์เป็นไฟถ่าน เวลาถ่านเนี่ยพอติดปั๊บกว่าเขาจะมอดเขายังมีความร้อนระอุอยู่เห็นไหมฮะนี่แหละเป็นความหมายของดาวเสาร์ นะคะทีนี้พอดาวเสาร์ย้ายเนี่ยเห็นไหมที่เขาบอกว่าให้ไป สะเดาะเคราะห์ทำนู่นนี่นั่นเราไม่ต้องซีเรียสหรอกค่ะเพราะว่า ดาวเสาร์เนี่ยเราก็ไปทำเองได้นะคะดาวเสาร์หมายถึงคนตกทุกข์ได้ยากเป็นดาวความเป็นความตายเป็นดาวทุกข์ดาวคนแก่เนี่ยเป็นชั้นกรรมกรอะไรเงี้ย สัปเหร่อตามวัดอะไรเงี้ยก็คือดาวเสาร์นะคะคือเขาจะ เหมือนกับว่าคนที่มีความทุกข์อะค่ะเขาก็จะทำนะคะ คนยากไร้อะไรอย่างเงี้ย นะเมื่อดาวเสาร์ย้ายจริงๆจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะในเดือนนี้ก็ได้เพราะดาวเสาร์เขาอยู่ตั้ง2 ปีครึ่งนะคะเพื่อที่จะรับดาวเสาร์หรือว่าถ้าเรา เสาร์ให้โทษเนี่ยเขาก็จะให้โทษน้อยลงเพราะว่าเราได้ ทำบุญทำกุศลให้เขาแล้วนะคะดาวพระเคราะห์ดวงเนี้ย ก็คือ เราก็ไปทำบุญให้กับ คน แก่คนยากไร้คนตกทุกข์ได้ยาก นะคะหรือว่าไปทำ อะไรฮะไปทำโลงศพอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะดาวเสาร์ถ้าเข้าวัดก็ เหมือนกับที่เขาไปสะเดาะเคราะห์คือล้างห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะก็ไปทำซะ นะคะหรือว่าซื้อไม้กวาดซื้อถุงขยะซื้ออะไรแปรงอะไรเกี่ยวกับห้องน้ำเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นอะไรฮะเป็นสิ่งสกปรกใช่ไหมจะได้สะอาดขึ้น นะคะแต่ถ้าเราไม่ไปทำอยู่บ้านก็เข้าห้องพระค่ะ นะคะสวดดาวพระเสาร์ก็คือผู้ที่เกิดวันเสาร์นี่แหละค่ะก็คือสวด ของ คนที่เกิดประจำวันเสาร์เนี่ยค่ะไปดูเอานะคะสวด10จบเพราะกำลังของพระเสาร์นะคะแล้วก็แผ่เมตตา นะเดี๋ยวก็ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นไม่ต้องไปซีเรียสมาก นะคะก็เป็นตามนี้นะ ทีนี้ก็มาถึงดาวมฤตยูเขาจะนะคะ ย้ายเข้าในราศีพฤษภคือวันที่8เวลา 21:44 น.นะแล้วก็จะมีดาวพุธจะย้ายเข้า ราศีมีนเนี่ย วันที่11นะคะเวลา 02:10 น.นะดาวอังคารจะย้ายเข้าราศีเมถุนวันที่12นะเวลา 20:06 น.ดาวอาทิตย์จะเข้าราศีมีนวันที่15เวลา 8:30 น.นะดาวพระเกตจะเข้าราศีกันวันที่23เวลา 12:46 น.นะดาวพุธจะเข้าราศีเมษวันที่30เวลา 22:52 น.นะคะ ดูดาวพุธเนี่ยเขาจะเดินปกติเขาจะเดิน1เดือนต่อ1ราศีที่จะย้ายเข้าแต่ละราศีแต่เนี่ยเขา2ใช่ไหมฮะ พอย้ายจาก ราศีกุมมาราศีมีนแต่ละสิ้นเดือนก็จากราศีมีนมาราศีเมษก็คือดาวพุธเขาจะเดินวิปริตเขาเรียกว่าดาวเดินผิดปกติเขาเรียกเสริฐคือเดินเร็วเห็นไหมฮะ ดาวพุธเนี่ยมันก็หมายถึงคำพูดคำเจรจาเอกสารสัญญาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ที่เขาบอกว่าพุธเดินผิดปกติ นี่เองอะนะคะ ทีนี้เรามาฟังคำพยากรณ์ของชาว ราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ยจริงๆอ่ะก็ดีนะเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเขาซึ่ง ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเนี่ยทับลัคนาชาวราศีมีนอยู่เห็นไหมฮะ แล้วก็ดาวพฤหัสเขาเป็นเจ้าเรือนกัมมะด้วยชาวราศีมีนเนี่ย เขาก็มีงานทำมีความมั่นคงนะคะหรือว่าคนที่ไม่ได้ทำงานก็ได้ศึกษาความรู้ มีความรู้ได้ศึกษาความรู้ได้เจอครูบาอาจารย์ดีๆ นะคะเพราะว่าพระหัสเนี่ยเขาเป็น วินาศเจ้าเรือนวินาศของ อะไรฮะของดวงลัคนาโลกก็คือเวลาความรู้อะไรก็แล้วแต่จะเป็นความรู้แบบ เร็วไวไงฮะ แบบมันจะมีเซนส์อะไรของตัวเองในเรื่องความรู้นะคะชอบศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวิชานี้ก็ได้เกี่ยวกับวิชาโหราศาสตร์วิชาอะไรจากการที่อยากเรียนรู้หาครูบาอาจารย์เราก็ได้เจอนะคะ เดือนนี้มีดาวพระศุกร์ทับอยู่ด้วย ชาวราศีมีนพระศุกร์เนี่ยก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนอะไรฮะพระศุกร์เขาเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ เจ้าเรือนมรณะ จะได้เจอเพื่อนทางไกลที่ไม่เคยได้เจอกันเลยมาเจอกัน นะคะ เพื่อนคนนี้ก็จะให้ผลประโยชน์จากเราให้ผลประโยชน์กับเราเพราะว่าพระหัตถ์กับศุกร์เขาเป็นดาวเขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชค นะคะทีนี้ดาวเสาร์เนี่ยเห็นไหมซึ่งเขาเป็น เจ้าเรือน ลาภะ เจ้าเรือนลาภะ มาอยู่ในวินาศมาอยู่ในวินาศมาอยู่ใน เรือนของราหูซึ่งราหูมาเป็นการเงินให้เราเห็นไหมฮะทีนี้เสาร์กับราหูเขาเป็นดาวคู่มิตรกันไงฮะ ชาวราศีมีนเนี่ยเขาว่าจะได้เงินนะ ได้เงินแบบก้อนใหญ่นะเนี่ยคาดไม่ถึงนะคะแบบคาดไม่ถึงเพราะว่าดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะก็มาอยู่ในวินาศวินาศก็คือข้างหลังลัคนาไงฮะนะก็แบบได้แบบฉับพลันเฉียบพลันที่คาดไม่ถึงเพราะว่าเข้ามาเป็นคู่มิตรกันกับ เรื่อง การเงินนะฮะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะ ยืมเงินอยากจะก็ช่วยเหลืออะไรเนี่ยฮะก็จะเป็นอะไรฮะ ในราศีเมษมีดาวอังคารอยู่ในภพสหัชชะนะคะเพื่อนฝูงจะให้ความช่วยเหลือดีนะ พอมาถึง วันที่8ดาวมฤตยูจะ ย้ายละ นะคะ จะย้ายมา เข้า ราศีพฤษภนะคะซึ่งชาวราศีพฤษภนี่อังคารอยู่สหัชชะ นะก็คือในการเดินทางอะไรก็แล้วแต่จะต้องระวังนะเมื่อดาวมฤตยูยังอยู่กับอังคารเนี่ย นะคะจะต้องมีความระมัดระวังนะคะสหัชชะคือการเดินทาง นะคะคือการเดินทางก็ต้องระวังการขับรถขับลาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าดาวอังคารธาตุลมดาวมฤตยูเป็นอากาศธาตุระวังของตกจากที่สูงอะไรอย่างเงี้ยเวลาขับรถขับลาหรือไปไหนเงี้ยนะอยู่ใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยให้ระวังให้มีความระมัดระวังเพราะระวังธาตุลมเขาบอก นะคะ ทีนี้พอมาถึงปั๊บวันที่11ดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ร่วมด้วยละเห็นไหมอยู่ร่วมลัคนาเรานะคะ ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนอะไรฮะเจ้าเรือนพันธุเจ้าเรือนปัตตนิ ในช่วงเนี้ย นะคะในช่วงเนี้ย เราจะ คนที่ยังไม่เคยมีความรักไม่เคยมีคู่ครองเนี่ยโอ้โหเริ่มจะมีความมั่นคงละอยู่ๆนะคะมีคนมาบอกรักเราเฉยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้งานด้วยให้งานทำด้วยนะคะชาว ราศีมีนดีนะคะในช่วงจังหวะนี้นะเมื่อดาวพุธย้าย มาถึงเดี๋ยวพอวันที่12ดาวอังคารย้ายมาอยู่เมถุนละ นะดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระ เขาจะย้ายมาพันธุคนที่เคยจะขายบ้านขายรถขายอะไรช่วงนี้ขายได้นะคะแล้วได้ราคาด้วยในช่วงนี้นะ เดี๋ยวพอมาถึงดาวอาทิตย์เนี่ยพอกลางเดือนดาวอาทิตย์จะย้ายเข้ามาทับลัคนาตัวเองละ นะคะเข้ามาทับลัคนาตัวเองแล้วดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนอริ เราจะมีเพื่อนต่างแดนเราจะมีเพื่อนที่มีปัญหามาขอความช่วยเหลือจากเรา นะคะอันนี้แต่เราก็สามารถช่วยได้นะคะช่วยพี่น้อง มีพี่น้องหรือเพื่อนฝูงสนิทเนี่ยเขาจะมาขอความช่วยเหลือจากเราอันนี้เขาบอกถามช่วยได้ไหมช่วยได้ค่ะนะคะเพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นคู่มิตรกันนะคะกับดาวพฤหัสช่วยเราจะเห็นผลค่ะต่อไปเพื่อนหรือพี่น้องคนนี้ก็จะช่วยเรา นะคะ พยากรณ์กันแบบกว้างๆตามดาวไป นะคะ พอมาถึงพอวันที่23จะปลายเดือนแล้วดาวพระเกตย้ายละย้ายเข้ามาราศีกันนะคะ อยู่ในภพปัตตนิด้วยเห็นไหมฮะ คนที่ไม่เจอคู่มันไม่เจอจริงๆเลยอาจารย์เจอเมื่อไหร่ดาวพระเกตย้ายเข้ามาปั๊บทีเนี้ยปั่นป่วนละรู้จะเลือกใครละ นะคะหรือจะเจอคนทางไกลคนต่างภาษาก็ได้นะคะ ก็เป็นไปตาม ดาวนะคะพระเคราะห์ไหนของในแต่ละเดือนนะคะชาวราศีมีน ก็จบชาวราศีมีนแค่นี้นะคะก็ ก่อนจะ จบอันนี้นะคะก็ฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ในการทำคลิปต่อไปนะคะ ก็สวัสดีแค่นี้นะคะ